มาเซ็นทรัลนครปฐม
มากมีแฟมิลี่ เย้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเข้าสู่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ครับและนี่เป็นประตูทางเข้านะครับ ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับ ใครที่วิ่งผ่านไปผ่านมา ก็จะเห็นอาคารนี้ได้ชัดเจนนะครับ นี่น้อง Tammy ดีใจใหญ่เลยนะครับ ที่ได้มาเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย ครับและน้อง Tammy ก็พาเรามาด้านในแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวน้อง Tammy จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของห้างเซ็นทรัลนครปฐมกันนะครับ นี่น้อง Tammy ช่วยชี้ไปที่อะไรเนาะอ๋อบันไดเลื่อนนะครับ Tammy บอกว่าเดี๋ยวเราไปตรงบันไดเลื่อนกันนะครับ ใครมาที่นี่อาจจะงงนิดนึงนะครับ ถ้ามีการนัดกันเพราะว่าพื้นที่กว้างมากนะครับ บันไดเลื่อนมีถึงสามจุดเลยทีเดียวนะครับ ครับนี่นะครับ แล้วก็เราจะเดินมาทางนี้กันก่อนนะครับ มีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อืม มีสินค้าอะไรที่ Tammy กับทิปเปอร์สนใจบ้างเอ่ย ครับ นี่มาจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านรองเท้านะครับ คุณย่าสนใจ รองเท้ามากๆเลยนะครับ มาดูรองเท้าที่นี่กันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาจุดนี้กันต่อนะครับ ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ชั้นหนึ่งกันอยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งศูนย์อาหารก็จะมีทั้งด้านใน แล้วก็ด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะครับ แบบนี้บรรยากาศใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ข้างในเต็มนะครับ ก็มานั่งทานด้านนอกกันได้นะครับ มีของ รับประทานอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ด้านนอกอาคารนะครับ ครับและนี่เป็นด้านหน้านะครับครับที่เห็นตรงนู้นก็จะเป็นสวนนะครับ ซึ่งต่อไปจะมีคอนโดขึ้นด้านหลังนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินเลาะเข้ามานะครับ ประตูด้านในครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงกลางของห้างก็จะเป็นบรรยากาศ แบบสวนเลยทีเดียวนะครับ เห็นแล้วสดชื่นไม่เบาเลยครับ นี่นะครับ ใครที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะรู้สึกสบายตามากๆเลย นี่นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ด้วย เดี๋ยวเรากลับเข้าไปเดินด้านในกันนะครับ กลับเข้ามาแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป พบกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นอื่นๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆและน้องๆทุกคนรับชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ